สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราเด็กหัดดูบอลนะครับ
เย
ดีครับ
้
อยู่ในช่วงเด็กหัดคิดคุยหลังเกมโอ้โหเป็น คู่ที่โคตรเดือดโคตรมัน คู่ระหว่างแมนยูกับอาร์เซนอลที่เพิ่งจบกันไปด้วยสกอร์1-1นะครับ โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับทั้งสองคน
เป็นเกมที่แลกกันแบบว่าสูสีนะผมว่าสูสีแล้วก็ค่อนข้างที่จะสนุกมากๆนะเป็นเกมที่คุ้มค่านะครับกับการอดหลับอดนอนนะก่อนที่จะไปเรียนหรือว่าไปทำงานกันในเช้าวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่มันจริงๆนะเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียด detail หลังเกมกันเลยดีกว่าว่าเกมนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันที่เจ้าบ้านแมนยูของผมเลยแล้วกันนะครับว่าเกมนี้มาในรูปแบบไหนแล้วก็11ตัวจริงเนี่ยมีใครบ้างนะก็วันนี้นะครับยูไนเต็ดนะมาในแผนเกมเหมือนเดิมนะ 3-4-3 โดยที่มีผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นอังเดโอนาน่านะแล้วก็3เซนเตอร์มีเลนี่โยโรลินเดเลฟแล้วก็มาไทเดลิกนะครับส่วนวิงซ้ายเนี่ยเป็นเยโกดาโลนะวิงขวาเป็นนุเซียมัสซาวีคู่มิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยเป็นคาเซมิโร่กับบรูโน่เฟร์นันเดสนะครับแล้วก็3ตัวบอลมีคริสเตียนเอริกเซนเลฮันโดกานาโชแล้วก็มีเจชัวเซอร์เซ่นะครับยืนเป็นกองหน้าเป้า11ตัวจริงวันนี้ของยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวเราไปดูรูปแบบการเล่นแล้วก็11ตัวจริงของอาร์เซนอลของพี่บิ๊กกันดีกว่าว่ามายังไงในวันนี้ที่เจอกับยูไนเต็ดนะครับ
โอเคครับ ก็สำหรับลูกทีมของมิเกล อาร์เตต้านะอาร์เซนอลนะ ก็ตามคาดนะ เหมือนกับคลิปก่อนเกมที่เราได้พูดไปก็มาระบบ 4-3-3 นะครับ ก็ผู้รักษาประตูวันนี้เดอะโคตรอภิมหาเทพ
เซฟจริง
มือกาวนะครับ ดาวิดลาปู่ ลาย่านะครับผม โอ้โห วันนี้เรียกได้ว่าถ้าขาดชายคนนี้นี่คือ ผมว่าทีมผมน่าจะแพ้ไปละวันเนี้ย
จริงจริง
ส่วนสำหรับ back four นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะ จากคาดการณ์นะ คือคิดว่าแบ็กซ้ายจะเป็นเจ้าหนูเลวิสเคลลี่สตาร์ทนะ แต่ว่าเป็นเดอะรูปหล่อคาราฟิโอลี่นะ ส่วนแบ็กขวาก็เป็นยูเรนทิมเบอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กก็เป็นกาเบรียลมากาเยสคู่กับวิลเลียมซาลิบานะ 3กองกลางก็ตามคาดการณ์ครับ มาร์ตินโอเดกาดโทมัสปาเตแล้วก็เดคเคนไรส์นะครับผม 3แนวรุกก็เหมือนที่ผมได้คาดการณ์ไว้นะ
อืม
ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นราฮีมหรอก ก็เป็นเจ้าหนูเอ็นวาเนรี่อยู่ทางฝั่งขวานะ แล้วก็เมริโนเล่นหน้าเป้า ปีกซ้ายก็เป็นเรนาโดทอสซานะครับผมสำหรับอาร์เซนอลนะ
โอเค
อืม
ก็เป็น line up ของทั้งสองทีมในเกมนี้นะเราก็มาเจาะในเกมนี้เลยดีกว่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะครับอ่ะเริ่มจากทีมเจ้าบ้านแล้วกันอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจันเป็นยังไงบ้างครับเกมนี้
โอเคสำหรับยูไนเต็ดนะเดี๋ยวเราก็มาพูดถึงกันเลยดีกว่าก็คือตามคาดนะครับว่าวันนี้ยูไนเต็ดอะมาในการเล่นเกมรับใส่กับอาร์เซนอลนะเพราะว่าด้วยสไตล์ของยูไนเต็ดช่วงหลังเป็นเกมที่เน้นเกมรับก่อนอยู่แล้วไม่ว่าจะเจอกับใครก็แล้วแต่นะคือเน้นอุดไว้ก่อนซึ่งวันนี้ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะผมในมุมมองผมนะผมคิดว่ารู้สึกว่าทุกคนเนี่ยในแดนกลางมีการคุยกันมากขึ้นแล้วก็มีการช่วยกันพยายามเหมือนแบบว่าทำให้อาร์เซนอลเนี่ยพยายาม เซตเกมอ่ะเวลาอาร์เซนอลเขาจะเซตเกมเข้าไปพื้นที่สุดท้ายเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างที่จะติดขัดนะในช่วงครึ่งแรกรู้สึกว่าเพราะว่าเหมือนยูไนเต็ดเนี่ยแต่ละคนอ่ะมีสมาธิในเกมสูงนะครับในเกมนี้ผมคิดว่าถึงบางทีเนี่ยจะมีบางคนที่สมาธิหลุดไปบ้างแต่ว่าในจุดนั้นอ่ะอาร์เซนอลก็ยังลงโทษยูไนเต็ดไม่ได้นะในช่วงครึ่งแรกแล้วก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยขึงใส่แมนยูนะแล้วก็มีแมนยูเนี่ยได้มีโอกาสสวนไปบ้างนะครับสร้างความหวาดเสียวให้อาร์เซนอลเป็นครั้งคราวนะในช่วงครึ่งแรกแล้วก็เกมก็เป็นใน loop นี้นะครับจนทีเนี้ยมันมาจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วก็มีฟรีคิกนะครับของบรูโน่เนี่ยที่ผมบอกเลยว่าคมมากๆนะถ้าใครได้ดูในเกมนี้เนี่ยคือเป็นนาทีที่ 45+2 นะก็คือยูโน่ก็คือบรูโน่เนี่ยซัดฟรีคิกด้วยขวาสุดสวยไปทำให้ก่อนจบครึ่งแรกเนี่ยซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆนะครับในเกมฟุตบอลเนี่ยทำให้ยูไนเต็ดเนี่ยออกนำอาร์เซนอลไป1-0นะเดี๋ยวเราถามพี่ปิ๊กกันบ้างดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างกับในช่วงครึ่งแรกนะสำหรับเกมนี้นะครับอันนี้ก็เป็นในมุมมองของผมนะ
สำหรับผมนะในมุมมองครึ่งแรกผมรู้สึกว่าคืออาร์เซนอลน่ะเล่นเหมือนนัดเจอเวสต์แฮมเป๊ะเลยคือพอเจอทีมอุดแบบอุดแน่นๆเนี่ยโอ้โหไปไม่เป็นเลยเคาะอยู่นั่นน่ะเคาะซ้ายเคาะขวาแต่ผมก็เข้าใจแหละคือถ้าไม่ให้เขาเคาะก็ไม่รู้ให้เขาทำอะไรอะเนาะคือเขาก็เคาะพยายามหาช่องแหละแต่ผมว่าแบบบางจังหวะเหมือนผู้เล่นอาร์เซนอลไม่ค่อยกล้าได้กล้าเสี่ยงเท่าไหร่นะผมมองว่าแบบเขาดูเล่นแบบเม้มอะรู้เลยว่าเม้มมากแบบเขาเน้นมากกับแมตช์นี้แบบคือเขาก็ระแวงเกมสวนกลับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยแหละเหมือนที่ผมได้กล่าวไว้แต่ว่าคือผมรู้สึกว่าแบบคุณเม้มเกินอะคุณเม้มจนแบบมันไม่มีอะไรเลยคือคุณก็เคาะไปเคาะมาเคาะไปเคาะมาแล้วพอพลาดก็โดนเขาสวนแบบมันแทบไม่มีโอกาสแบบโอ้โฮแบบจังๆให้แบบได้ลุ้นเลยนะสำหรับครึ่งแรกคือผมมองว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างแบบคือถึงได้ครองบอลแต่ว่ามันก็เท่านั้นน่ะครับแบบว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้นะเหมือนกับแมตช์ที่ผมบอกไปว่าแบบพอเวลาอาร์เซนอลเจอรับแน่นๆมันก็จะเป็นอย่างงี้ทุกทีแหละก็ไม่มีอะไรมากเลยส่วนลูกยิงของบรูโน่นี่ก็พูดอะไรไม่ได้เลย
อืม อืม ใช่ อืม อืม
คือ ลูกนี้เขาคมจริง
อืม
เขายิงคมจริงแบบไม่ลูกนี้ไม่ต้องไปโทษใครหรืออะไรเลยแบบคือถ้าจะโทษทรอสซาร์ที่แบบทำไมต้องตัดเกมคือมันก็ต้องตัดจริงๆนะเพราะว่าถ้าไม่ตัดตรงนั้นน่ะคือก็ไม่รู้ว่าการ์นาโชหลุดไปอะจะยิงเข้าเหมือนกันหรือเปล่าอีกเพราะฉะนั้นแบบโทษใครไม่ได้หรอกต้องโทษที่สมาธิไม่มากพอมากกว่าแบบทั้งทุกคนเลยต้องโทษทุกคนเลยมากกว่าประมาณนั้น
ใช่ อืม อืม
การจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 1-0 นะที่ถือว่าโอ้โหแมนยูนี่ก็เป็นหมัดเด็ดของบรูโน่เลยที่ทำให้เกมในครึ่งหลังเนี่ยมันค่อนข้างจะเปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าครึ่งหลังเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างจากครึ่งแรกไปบ้างแล้วกัน
พอเรามาเริ่มครึ่งหลังเนี่ยด้วยการที่ยูไนเต็ดเนี่ยมีสกอร์นำอาร์เซนอลอยู่1ลูกนะก็มีการปรับหมากเล็กน้อยนะครับจากอโมริมนะก็คือส่งไอเดนเฮเว่นนะครับเด็กเก่าจากอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลนะครับที่เพิ่งซื้อตัวมานะโดยที่ลงมาแทนที่ของเลนี่โยโรนะที่เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บนะครับแต่ว่าตอนช่วงปลายครึ่งแรกเนี่ยก็คือโยโรก็ยังเล่นต่อไหวนะแต่ผมคิดว่าโอเคแล้วแหละกับการที่อโมริมเนี่ยเลือกที่จะเซฟแล้วก็ถอดโยโรไว้เกมในครึ่งหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าทีนี้เกมมันเริ่มสนุกขึ้นแล้วมันเริ่มไม่ตื้อแล้วเพราะว่า พอทีเนี้ยมันนำอยู่ 1-0 ใช่ป่ะแล้วอาร์เซนอลเนี่ยก็มีการที่แบบว่ามีการปรับหมากแหละคิดว่าอาร์เตต้าก็ได้มีการบอกลูกทีมให้เล่นเสี่ยงมากขึ้นนะครับแล้วก็เลยทำให้เริ่มมีโอกาสที่จะได้ประตูจากยูไนเต็ดมากขึ้นเหมือนกันบวกกับว่ายูไนเต็ดอะลูกสวนอะก็เริ่มได้น้ำได้เนื้อขึ้นมากกว่าในครึ่งแรกนะจังหวะของฮอยลุนถึง2โอกาสทองนะสำหรับผมคือลูกที่อาร์เซนอลเนี่ยบิวอัพกันพลาดแล้วจากหน้าบ้านแล้วไปฉกมาได้แต่ว่ามันติดที่ว่าฮอยลุนอ่ะช้ากลับกลายเป็นว่าหมูหกไปเลยลูกนั้นเป็นเดแคนไลส์นะที่มาสกัดไปได้แล้วก็แบบว่าช่วยชีวิตให้อาร์เซนอลเนี่ยรอดตายนะจากจังหวะจ่อๆตรงนั้นซึ่งถ้าเป็นแฟนแมนยูก็คงผมมองเลยว่าด่ากันลั่นบ้านนะลูกนั้นที่แบบว่ารู้สึกว่าควรทำได้ดีกว่านี้นะสำหรับราสมุสฮอยลุนรวมถึงจังหวะที่ท้ายเกมเนี่ยมีการคอจากริมเส้นเข้ามานะแล้วก็จะได้เข้าชาร์จอยู่แล้วแต่ว่าก็ช้ากว่ากาเบรียลนะครับของอาร์เซนอลแล้วกาเบรียลก็ได้จิ้มทิ้งออกไปซึ่งแบบทำให้ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่หมายถึงฮอยลุนนะเขาเป็นคนที่แบบว่าจัดระเบียบร่างกายได้ไม่ค่อยดีนะในการที่จะเล่นบอลอ่ะเหมือนแบบว่าเขาดูไม่พร้อมเล่นบอลเลยทุกครั้งที่เวลาบอลเข้ามาหาตัวแบบจังหวะที่แบบว่าคาดไม่ถึงอ่ะอารมณ์เหมือนแบบว่าผมว่าน่าจะอยู่ที่สมาธินี่แหละส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้ามีสมาธิมากพอเนี่ยน่าจะจัดการกับการจัดระเบียบร่างกายได้มากกว่านี้นะท้ายเกมอ่ะยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะชนะได้นะครับก็คือจากจังหวะที่ผมได้พูดไปนี่แหละไม่ว่าจะเป็นจังหวะของลาสมุสฮอยลุนถึง2จังหวะนะรวมถึงตอนท้ายเกมจริงๆที่บรูโน่เนี่ยได้ล่อเป้าจ่อๆนะแต่ว่าก็ไปติดเซฟของมหาเทพดาบิดลายานะที่เซฟลูกนั้นได้ในจังหวะแรกนะแล้วก็ยังจะมาบินปัดในจังหวะที่2ได้อีกก็คือทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้โหนี่ คือเหมือนแบบว่าเกมมันน่าจะจบเสมอแหละคือถ้าเราเป้าขนาดนี้แล้วแบบว่าลายายังทำได้ดีขนาดนี้นะก็สำหรับผมถือว่าจบกันไป 1-1 เนี่ยก็สมเหตุสมผลนะสำหรับแฟนอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะเสียดายนิดหน่อยนะที่ทีมน่าจะต้องการ3คะแนนในเกมนี้นะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วก็ทุกๆคนนะที่เป็นแฟนยูไนเต็ดที่ถ้าได้เข้ามาดูในคลิปนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคแล้วแหละถึงตอนแรกเราอาจจะหวังสูงได้นะว่าเอโลอาจจะหวังชนะได้เลยแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลเนี่ยเขาก็มีคุณภาพจริงๆนะครับที่สามารถมาตีไข่แตกได้แล้วก็รวมถึงมีโอกาสที่จะชนะด้วยนะแต่ว่าก็เป็นผู้เล่นของอาร์เซนอลเนี่ยที่ไม่คมกันเองนะทำให้เกมนี้เนี่ยจบไปด้วยผลเสมอ1-1นะครับ
โอเคครับก็เป็นมุมมองจากแฟนแมนยูนะครับก็
ใช่
ไปแล้วก็เป็นบอลอาร์เซนอลมากดีกว่าว่าในครึ่งหลังเนี่ยมีอะไรแตกต่างไปจากครึ่งแรกบ้างนะครับ บิ๊กว่าไงครับ
ก็สำหรับผมผมมองว่าอันจริงๆพอเริ่มมาเหมือนที่พี่ซันบอกเหมือนอาร์เซนอลเริ่มกล้าเสี่ยงมากขึ้นนะเหมือนน่าจะโดนมิเกลอาร์เตต้าแบบติวมาแหละว่าเอ้ยคุณแบบคุณ play safe ไปหรือเปล่าก็มีการกล้าเล่นมากขึ้นแต่ว่ามันเป็นดาบสองคมละสิคือพอคุณกล้าเล่นขึ้นแปลว่าคุณเสี่ยงมากขึ้นแล้วพอคุณเสี่ยงปุ๊บมันก็เริ่มเกิดความผิดพลาดแล้วแบบผมรู้สึกว่าครึ่งหลังอะอาร์เซนอลอะเล่นแบบโอ้โหเหมือนคนสติหลุดเลยนะแบบว่าเล่นแบบอะไรไม่รู้นะ
อืม
คือผมดูอาร์เซนอลมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนี่ย คือแบบผมไม่เคยเห็นอาร์เซนอลแบบพูดง่ายๆคือแบบ brain dead เลยอะเป็นอะไรไม่รู้แบบช็อตกันไปหมดเลย แบบอยู่ดีก็จ่ายบอลพลาดกันแบบพลาดง่ายๆ แบบเหมือนจังหวะที่แบบฮอยลุนจะได้แบบจ่อ คือถ้าไม่มี Declan Rice ก็คือแบบก็โดนไปแล้ว เพราะว่าแบบเล่นจ่ายบอลกันผิดพลาดอะไรก็ไม่รู้นะนั่นอาจจะเป็นแบบจังหวะแบบเก็บบอลคือช่วงครึ่งแรกเนี่ยผมต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลเนี่ยเก็บบอล2ได้ดีมากเลยนะคือแมนยูนี่แทบไม่ได้เก็บบอล2เลยแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยกลายเป็นว่าอ้าวมีจังหวะแบบกั๊กกันเองมีจังหวะแบบอะไรก็ไม่รู้นะ
อืม อืม
กลายเป็นแบบช็อตกันไปเองหมดเลยจนกระทั่งแบบมาได้แบบความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะนะคืออันนี้ก็ต้องชมยูเรียนทิมเบอร์นะในจังหวะที่เลี้ยงจี้เข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยแล้วดึงตัวประกบจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ถึง3คนนะก่อนที่จะปาดให้
อืม
Declan Rice ยิงก็ยิงดีด้วยแหละแล้วก็คนชงมาให้ก็ดีด้วยถือว่าโอเคแหละคือจริงๆแล้วผมเชื่อว่าอาร์เซนอลคงมองถึง3แต้มแหละเขาไม่ได้มอง1แต้มแต่แรกหรอกเพราะฉะนั้นแบบมันก็ยังไม่พอนะแต่ว่าพอหลังจากนั้นมันก็ตื้อๆตันๆนะคือแบบแมนยูอย่างเขาก็ซื้อเกมรับแหละเหมือนที่รู้กันเขาซื้อเกมรับอยู่แล้วแต่อาร์เซนอลก็คือพยายามโถมแล้วแหละแต่ว่าเหมือนคุณภาพมันไม่พอนะอย่างวันนี้ผมมองว่าเจ้าหนูเอ็นวาเนรี่เนี่ยค่อนข้างเงียบๆนะเหมือนแบบคืออันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะผมมองว่าไอ้เจ้าหนูคนนี้คือฝีเท้าดีไหมมันดีนะมันมีความกล้าเล่นมันมีความกล้าเลี้ยงแต่ว่าผมรู้สึกว่าเซนส์อะเซนส์บอลอะมันยังไม่ค่อยทันกับเพื่อนๆนะอาจจะเพราะแบบเพิ่งดันขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ปีแรกด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมก็ไม่อยากไปโทษกับอะไรกับน้องมันนะเพราะว่าน้องเขาก็แบบ17-18เองแล้วก็แบบ
อืม
เพิ่งดันขึ้นมาเล่นชุดใหญ่แบบประสบการณ์ก็ยังไม่มีมากพอเพราะฉะนั้นแบบผมไม่ขอติอะไรมากแล้วกันแต่ว่าขอมองว่าวันนี้เขาเงียบๆแล้วกันก็ถ้าไม่นับแค่ลูกยิงที่ยิงได้ผมมองว่าแบบวันนี้อาร์เซนอลเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานมากนะในครึ่งหลังเพราะว่าถ้าพูดตรงๆผมว่าเล่นได้แย่เลยแหละแบบเล่นกันสเปะสปะมากคือแมนยูเขาพยายามเต็มที่แล้วแหละแต่คือแบบวันนี้แบบลาย่าเขาองค์ลงจริงๆอ่ะแบบ
อืม
เขาเซฟจริงๆคือถ้าวันนี้ลาย่าไม่องค์ลงผมว่าแพ้เผลอๆแพ้แบบ3-1 2-1ได้เลยนะคือวันนี้แบบต้องยกให้ลาย่ากับ Declan Rice จริงๆนะถ้าไม่มี2คนนี้ผมว่าวันนี้เราน่าจะขาดลอยเลยนะแบบที่มองว่ากลางดูเหมือนจะดูดีกว่าแต่ว่าสู้ไม่ได้เลยนะก็โดยรวมผมคิดว่าประมาณนี้แล้วกันไม่อยากจะติอะไรเยอะเพราะว่าอย่างว่าแหละคือมันก็พยายามเต็มที่แล้วผมก็ไม่รู้ว่าอาร์เตต้าแบบแก้แผนมายังไงนะแต่ผมคิดว่าเขาควรจะปรับปรุงได้ดีกว่านี้นิดนึงแล้วกันคือถึงเราจะขาดตัวรุกไปเยอะแต่ว่าผมมองว่าอาร์เตต้าควรจะแก้อะไรได้ดีกว่านี้คือผมว่าบางทีมันน่าจะเป็นที่แท็กติกเหมือนกันนะแบบพอเจอรถบัสเยอะๆมันต้องเหมือนผมนั่งดูแมนซิตี้สาขา2ยังไงไม่รู้อะวันเนี้ยมันเคาะไปเคาะมานะมันค่อนข้างน่าเบื่อนะสำหรับผมบ่นเยอะหน่อยแล้วกันวันนี้บ่นเยอะหน่อยก็ประมาณนี้แล้วกัน
เป็นความเห็นของแฟนแมนยูแล้วก็แฟนอาร์เซนอลนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเกมก็จบกันด้วยสกอร์1-1แล้วก็แบ่งกันไปคนละ1คะแนนนะครับโดยรวมถือว่าอาจจะเป็นเกมที่ทำให้แมนยูเนี่ยเรียกขวัญกำลังใจแล้วก็สร้างโมเมนตัมขึ้นมาก็ได้ เพราะว่าดูเกมนี้เขามีความมั่นใจมากขึ้น แผนก็อาจจะทำการบ้านมาได้ดีขึ้นรวมถึงอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ยังต้องปรับอยู่อาจจะเป็นเรื่องเดิมๆเหมือนที่พี่บิ๊กบอกไปนะอาจจะเป็นเรื่องของเกมรุกที่เวลาเจอทีมที่มาตั้งรับแบบเนี้ยจะแก้ยังไงต่อไปในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ครบรสนะแล้วก็สนุก มากเกมหนึ่งของฤดูกาลเลยก็ว่าได้ที่ฟอร์มทั้งสองทีมเนี่ยอาจจะถือว่าห่างกันแต่ว่าพอมาเจอกันทีไรเนี่ยโอ้โหก็สนุกตลอด
ใช่
โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลของทั้งสองคนแต่วันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ
ใช่ใช่
อืม
สำหรับเด็กคิดวิเคราะห์หลังเกมระหว่างแมนยูกับอาร์เซนอลก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์คุยกับเราได้เลยครับ
ใช่
แล้ว
เห็นว่าอะไรยังไงก็สามารถคุยกันได้ เลยครับเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อน
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค รับ
บ๊ายบายครับ